อุ้ยเขาเทมาเขาเทกลับมา
ติดเก้าอี้ร้าน
อ้าวตีเก้าอี้
คิวล่าออกให้ไปเครื่องเก่าหน่อย
ไอ้ร้านขายฟัน
ไปซ้ำเครื่องหน่อยคนหนึ่ง
โง่เออเดี๋ยว
เครื่องพร้อมจุดแล้วเครื่องพร้อมจุด
โอเคโอเค
โอเค
แล้ว
โอเค
กำลังจะโดนตีกำลังจะโดนตีกำลังจะโดนตี
อ้าวทำไมมันดูดออกวะ
โดน
เริ่ม
เอาเดี๋ยวจุดอย่างนี้คิวตายดิอย่างเงี้ยโอ้ no
ตายพี่เบิร์ดจะตายพี่เบิร์ดล้มเมื่อกี้
เอ้ย ใจฉันจะตาย
ฮะ เออ พี่ลืม เอ่อ เพื่อนเปิดให้หน่อย
วายมีคนโดนรถไฟชน <laughs>
เอ้ยมีคนโดนไปชน
มีคน
เพื่อน
ต่อหน้า
โดนชน
เปิดให้หน่อย
ต่อตา
ครับ
เปิดช้าน่ะ
พร้อมจะลุยมานานแล้ว
พร้อมแล้วๆ พร้อมแล้วหนูมีไข่
ไปเลยจัดไปเลย
สามฟองนะ
สามฟอง
วางอยู่บนโต๊ะ
ใช่ แตกดังโป๊ะ
เหลือไข่สองฟอง
ไข่เจ้าทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
ไป เดินไปอีกที แตกอีกที
เฮ้ยต้นกินข้าวยัง
ยังเลย
ฮัลโหล ๆ ได้ยินเปล่า ฮัลโหลๆ <laughs>
ไม่รู้จะกินอะไรสงสัยจะได้กินไข่ไอ้สามฟองนี่แหละ
เออเออไข่แตก
เออไข่ตุ๋นไหมต้นไข่ตุ๋นไหม
<chuckles> ฮัลโหล ๆ ได้ยินเปล่า <laughs>
<laughs>
โหล โดน mute เหรอ <laughs>
อืมโอ้โหเกิดแถวเกชาแล้วเนี่ย
อื้อฮือ
เกิดบ้านแยก
เกิดอันนี้พี่ต้น กล่องนี้เลยนะยกให้เลย
เอ้าไม่ใช่อะสุสานนี่หว่าอาอีกาอีกา
ยกให้เลยเหรอ
ใช่กล่อง
กับไวโอลิน
อ้าว อยู่ไหนอะ?
อีก้าไวโอลิน
ใช่ตรงกลางนะระวังเลยนะ
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้โอโอ้โอ
เดี๋ยว ๆ
กลางระวังนะครับ
โอ้โอโอ้โอ
ใจเต้น หัวใจเต้นตรงกลางตลาด
หัวใจเต้นแรง
เออ
มองอะไร
ใช่
ไวโอลินอยู่ตรงกลาง
Five minutes later.
ปั่นไปเลยข้างนอกอะข้างในเสร็จแล้วไม่ต้องมามาไหมอะ
ได้เลย
ก็บอกอยู่ว่าปั่นข้างนอกไปเลยเออ
เนี่ยเสร็จแล้วขึ้นเอง
พ่อหนุ่มน้อยเป็นคนที่ไม่อยากให้ฉันไปหา
ขึ้น
อืม
<chuckles> หนุ่มน้อยตรงนั้นน่ะหาพี่ไปเสีย
ซื้อของก่อน
ออกไปหานะ
พี่มีไข่ สามฟองเลยนะ อ้าว เฮ้ย ผู้ชายคนนี้ก็ตามเก่งเลยเนี่ย <laughs>
<laughs> ตามตลอด
คนนี้
อืม
อ้าว เดี๋ยว
ไวโอ
ระวังนะ
เด็กหลอดเดี๋ยว
ลินไวโอลิน
อืม
เดี๋ยวจำได้แล้ว
กาอีกาอีกา
อ้าว น้องโหล คุณน้องเด็กหลอดอ้าว
เอา
โอ้ยโอ้ยจะ
เด็กมาจากหลอด
เอา
ไปยังไงล่ะ
แก้วอะครับคนนั้นเลย
จะไปยังไงอะครับจะช่วยยังไงล่ะครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มาพี่รวมพลังผู้ล่าเราก็ต้องรวมพลังผู้ผู้รอด
มาแล้ว
เออเอาดิเอาดิ
เออ มูล่ากับ
เพื่อ
ตามให้
ผู้รอด
แรงเดิน
เออ เออรับให้
ตายเออสวยพี่
เอ้า
ไป
เออ
สวยแก
ไปไป
เอ้า
ไปแล้ว
เร็ว
เออ
เล่นกลับไป
เอ้านักบวช
อืมเออ
เอาเอา
ยังไงเนี่ย
เออ
เอา
เอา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 เป้าหมายเปลี่ยนมาเป็นที่ผมเฉยเลยอะไร
เออ
อ้าว
เนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออ
อุตส่าห์ส่งนักบวช <laughs> มันไม่เอาแล้ว
ฟิตหลุดฟิตหลุด ฟิตหลุดฟิตหลุด
ถ้าฮิวเราไม่ส่งแล้วนะ
นักบวชบอก นักบวชบอก อืม ฉันรอดแล้ว
ฉันรอดแล้วอ่ะเฉยเลย
ฉันรอดแล้ว
แต่เด็กหลอดน่าจะเป็นรายต่อไป
ใช่
เออ
อุ๊ย น้อง อุ๊ย ไข่ ไข่ ไข่ไม่ใช่ สาม ฟองแล้ว สี่ ฟองแล้ว
เฮ้ยสี่ฟองแล้วเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
นี่ไงปั่นเครื่องไงกินเปล่า
พี่เจ็บโดน
ไม่กินอิ่มแล้ว
กินเปล่า? อ๋อ กินผมไหม เฮ้ย
นี่ไม่เอาเดี๋ยวหัวโล้นอย่าเลย
อ้าว อ้าว คนละผมกันเหรอ
เอาเหรอ
โอ้โห
อ้าว น้องไปช่วย น้องไปช่วยเขาแป๊บหนึ่ง จะไปเอาไข่ ห้าฟอง
เท่าไหร่พร้อมอยู่
จะเข้าช่วยยังจะเข้าช่วยยัง
กำลังจะไปพี่
พี่ส่งนักบวชหญิงอยู่อะ
ได้ ๆ น้องช่วยให้ แป๊บหนึ่ง เดินมาแล้ว
อืม
นักบวชที่นั่งใช่ไหมที่ส่องอยู่อ่ะ
ใช่ที่ที่นั่งที่นั่งอยู่
ใช่
สโลหลีบอกให้โอ้ย
โอ้
เออ
ไม่ได้
ยสวยครับ
สวยครับ
สวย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 
สวยครับ กระดิ่งติ่งแมวครับ
ยาเพิ่มความเร็ว
อย่าเพิ่งไปอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
เฮ้ย ๆ ฮันรวมพลังมูล่า ลำพูน
เขารวม
จะมาช่วย
มูล่า
แล้วเขารวมแล้ว
โปเปกช่วยโปเปกจะช่วยโปเปกมาช่วยโปเปกเออโดนหนึ่งดอก
อ้าวนั่นไงหนึ่งดอก
โปเปกออกโป
ไม่มีปืนไม่มี
ตาย
เปกออก
ปืน
ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะ
<laughs> เออลาก่อนโลกที่แสนสวยงามนี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วส่งนกไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ ไม่มีปืน ไม่มีปืน
กล้ากล้ากล้า
ไม่ คุณช่วยคุณเดซี่ไม่ได้
แย่แล้วแย่แล้ว
เราขอโทษนะ เราขอโทษ
ลาก่อน
เดซี่ได้ตายไปเถอะนะ
ลาก่อนนางเดซี่
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
อุ้ยเขาเทมา
เอ้ยเอ้ยกระเท
อุ้ยคนเราเทมาเร็วนี่
รอเดอร์รอเดอร์รอเดอร์
พี่ พี่เบิร์ดน้องอยู่เครื่องนี้คือ
เออ
โว้โว้โว้เด็กหลอดเป็นลายต่อไปโว้โว้
ขอ ขอแตะหน่อยขอแตะหน่อย
เออ
ไม่ตายหรอกเด็กหลอดอ่ะ
ขอแตะหน่อยขอแตะหน่อย
ปล่อยเขาไปเถอะ
อืม
ขอสัมผัสหน่อย ขอสัมผัสหน่อย
อ้าวสวัสดีเพื่อน
ขอสัมผัสหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อา
เด็กหลอดอ่ะไม่ตายแต่เด็กหล่อจะตายแล้วฮะ
โอ๊ย อุ๊ยน้องเจอแบงค์ เจอแบงค์พันขอนะพี่
เอ้ยหิวหิวหิว
เออแตกสอง
เออ เออ เจอ เจอแบงค์พัน ขอบคุณครับ อ้าว
โอ้เครื่องไปกองกันตรงกลางหมดเลยเนี่ย
ไม่หมด
อ้าว โอ้ สองสแต็กเลย โทษ
เฮ้ยเซฉันเกือบตายแล้วนะเมื่อกี้
ๆอาน้อง น้องขอล้วงกระเป๋าให้หน่อย มีแบงค์พันอีกไหม?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่มัน
โอ๊ย
นี่มันปล้นกันชัด
นี่มันนักกายกรรมหรือว่าโจรกรรม
อา โจรกรรม เฮ้ย นักกายกรรมพี่
เอ้ยเขาอยู่ที่เครื่องอ่ะเขาซื้อของ
อาได้
อ๋อ
ๆ อาเสร็จน้องล่ะ
เขาเดินไปด้วยกันแล้วนะ
โอเคเข้ามาออกเดท
รวมพลัง
ตรงบ้านแยกระวังนะ
กันแล้วสินะ
โอเคพี่น้องรับทุกชะตากรรม
ๆโอ้ยรถชนอื้อ
ฮัลโหล
ปั่นอยู่
หือ
ทุกอย่าง
ปั่นอยู่
Two thousand years later.
เบาเบาเบาอันนั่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 น
พี่เบิร์ดลากเข้ามาเครื่องทำไมพี่ เครื่องนี้เสร็จแล้วพี่
ผมแย่ผมแย่
อยากกินไข่พะโล้โป๊ะว้าย
เอ้ย จะโดน จะโดนจะโดนจะโดน
อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ
ห่าเอ๊ย
จะโดนจริงๆนะจะโดนจริงๆนะ
ขอบคุณเด็กหลอด แต่ว่าเรายังได้อยู่เพื่อน
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ได้อยู่
ไหนพี่น้องมาช่วยครบตูด
อยากกินไก่พะโล้อะ <coughs> ผมเห็นคนดึงไม่โดนแล้วนะผู้พัน
ท่อประตูใหม่ท่อประตูเอ้ยท่อประตูเก่า หายหายหาย
โอ้แถวนี้มีฮันสองตัวตรงกลางระวังนะครับ ถ้าไม่อยากตายก็จงหลีกทางซะ
เขา เขาไล่หนูคนหนึ่ง
เครื่องรันเมื่อกี้
แต่ว่าอีก
มาโซน
เท่าไหร่วะ
คนหนึ่งไม่ชน
เครื่องครับ
ประมาณสามสิบสี่สิบอะเครื่องรันตรงนั้นอะ
กดได้ไหมกดได้หรือเปล่า
โดนอยู่ดีว่ะ
เขายังไม่ใช้ spell ใช่ไหม
รันระวังนะรันระวังนะ
ยัง อีกายังไม่ใช้เลยพี่ ครับ เขาจะโดดมาหาน้องหน้าปาก
ทำได้ไหม
ไม่ให้ไป
ซอย
เปิดแล้วจะเปิดแล้ว
ไปรันไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะไปกดเครื่องรันต่อ
เครื่องรันเครื่องไหนไม่ใช่เครื่องนี้พี่เครื่องเครื่อง
เลยครับกดเลยพี่ เครื่องเครื่อง
นู่นนู่นเครื่อง
นู้นทาง
เครื่องบ้าน
นู้นเครื่องนู้น
นี้ทางนี้
เครื่องบ้าน
เครื่องนู้น
เครื่องบ้านริมเครื่องบ้านริม
บ้านริมเลยเหรอ
อุ๊ย มีคนดึงข้าพเจ้า
ใช่ใช่
เนี่ยเครื่องนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
โดน ไปเลย
โอ้
ขึ้นรถไฟมาเพื่อน
เครื่องเครื่องนี้ก็จะเสร็จ
เครื่องนี้สี่สิบ
ยังเหรอโอเค
เหมือนกัน
เราเข้าที่จุ๊กก็ได้ วางเลยก็ได้นะเต้า
ซึ่งมีก่อนไหมฮะ
ไปก็ได้ครับเอา
เต้าบอกยังเต้าบอกยัง
โอ้เขากลับมาเครื่องเขากลับมาไล่พี่
เข้ามาแล้วทุกคน
อะไม่กลับ
อ่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่อยู่กับน้องแหละ
ไม่ไม่ไม่ไวโอลินไวโอลิน
พี่บ้า จึง
เอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยแสบเข้าไปที่หน้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาไล่
มันห่วง
เอา
พี่เขาไล่
เครื่องแล้ว
เปลี่ยนเป้าหมาย
พี่คิว
มันห่วงเครื่องมันห่วงเครื่องมันห่วงเครื่อง
เฉย เปลี่ยนเป้าหมายเฉย
อืม ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอ้เครื่องไปกองตรงนั้นหมดเลยอ่ะพี่เบิร์ดอยู่ไหนอะพี่
โอ้ยจากไข่ จากไข่
เฮ้ยเอาเครื่อง
ห้าฟองเหลือไข่
อยู่อยู่บ้าน
มาเฉย
กี่ฟองแล้ว
แยกเนี่ย
โอ้โห
มันเฝ้าบ้านบ้านแยกบ้านริมนะฮะ
โอ้เจ็บ
มันใกล้กันมาก
มันมาเกี่ยวมาเอา
ไม่เป็นไรเจ้า
เอามันออกไปโอ
ผมแล้ว
บางที skill check ก็ไม่ขึ้นน่ะเราเข้าใจ
เค เอามันออกไปโอ้ยมันมันห่วงห่วงจัดเลยอะห่วงจัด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 เลย
ไอ้ยะ ใช่ใช่หวงจัดเลย
หวงอย่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวขอเลือดเต็มก่อนเดี๋ยวไปกดให้เดี๋ยวไปกดให้ น้องไม่โดนไล่แล้วนะ
ไรอยู่ โอ้ยไม่ได้แล้วต้องไปแล้ว
อุ้ยเปิดได้ปืน
น้อง
นะ
เปิดได้ปืน
น้องไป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 
ฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว
ปืน flare กัน
ใช่ใช่ flare กัน
พุ่งมาเด้เขาพุ่งมาเด้เขาพุ่งมาเด้
เครื่องเท่าไหร่อ่ะเครื่องเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
ไอ้เครื่องตรงนั้นอ่ะเข้าไม่ได้เลยอ่ะต้องมาเปิดเครื่องใหม่อ่ะ
นี่นี่ออกมาไกลแล้วออกมาไกลแล้วออกมาไกลแล้ว
เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยน้องเข้าเครื่องนี้ให้
โอเคโอเคพี่พี่ส่งไปเครื่องนั้นพี่ส่งไปเครื่องนั้นอยู่
เด็กหลอดเด็กหลอดเด็กหลอดเออเด็กหลอดดึงว่าวเว้ย
ได้ได้ <laughs>
อุ้ย
เรียกว่าดึงโดนเออ วิ่งหรือว่าแล้ว
<laughs>
โอเคคิวรอเข้าคิวเข้าแล้ว
เฮ้ยมันเท่มันเท่ โดนไป
คิวเครื่องเก่าอยู่ที่เครื่องเก่าอยู่
ทำไรอ่ะวัยรุ่น
เอออ่า
หกสิบแล้วนะหกสิบแล้ว
ได้ได้ไล่คาร์บอยอยู่ไล่คาร์บอยอยู่อีการไล่คาร์บอย
โอเคครับ
น้องล่อเครื่องเครื่องนี้ให้อยู่น้องล่อเครื่องนี้ให้อยู่
อุ้ยเขาเทมาเขาเทกลับมา
อีการอยู่บนหัวพี่รัน
ได้พี่ได้อันหนึ่งนะน้อง
อืม
เฮ้ย
ของที่ให้หัวใจที่ชอบไปก่อน
เงี้ยว เขาอยู่กับคิวครับเดี๋ยวคิวจะลากออกนะ
มาเดี๋ยวพี่เบิร์ดมาเดี๋ยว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 
มัน มันจะมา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 
เออหัวอีกาตีหนูแล้วเอออีกาพยายม
มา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 
เออติดเก้าอี้รัน
เอ้าตีเก้าอี้
คิวลากออกให้ไปเครื่องเก่าหน่อย
ไอ้รันขายฟัน
ไปซ้ำเครื่องหน่อยคนหนึ่ง
โอ้เออ
เครื่องพร้อมจุดแล้วเครื่องพร้อมจุดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เออสวยสวยสวยพี่เบิร์ด
เขาตามคิวสุดแล้วอะ
กำลังจะโดนตีกำลังจะโดนตีกำลังจะโดนตี
เอ้าทำไมเขาดูดน้องวะ
รับแซบรับแซบพร้อมจุด
โดน
เริ่ม
เอาเดี๋ยวจุดอย่างนี้คิวตายดิอย่างเงี้ยโอ้ no
ไปพี่เบิร์ดจะตายพี่เบิร์ดล้มเมื่อกี้
เอ้ย ใจจะจะตาย
ฮะ เออพี่ลืมเออเพื่อนเปิดให้หน่อย
วายมีคนโดนรถไฟชน
ไอ้คนโดนไปโดน
มีคน
เพื่อน
ต่อหน้า
โดนชน
เปิดให้หน่อย
ต่อตา
ครับ
เปิดช้าน่ะ
เฮ้ยแพ็คคู่แพ็คคู่มาแพ็คคู่
อะ
ใดที่ใดที่ใด
เดี๋ยวหนูไปแงะหลุม
ที่หมายแล้ว
ประตูใหม่ประตูใหม่แพ็คคู่ประตูใหม่
แงะหลุม
โอ้ยหิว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 กันหิวกันหิวกันหิวกันมาเร็วมาเร็ว
หนูไปแงะหลุมแป๊บนึง
เด็กหลอดว่ะโอ้โห
หลุมหลุมอยู่ไหนนะลืม
ฮะหลุมอยู่ไอประตูเก่าประตูเก่า
ไปแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่หลบอยู่ประตูเก่า
เออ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 
น้องแงะให้พี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดไปพี่น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ไปไหนวะไปไหนวะ
อุ้ยมีคนโดนยิงเหรอ
ไปไปประตูไปประตู น้องยิงให้น้องยิงให้
โอเค ฉันจะตายแล้วเป็นสุดท้าย
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
พี่ไม่มีอะไรมาช่วยแล้วพี่ เฮ้ยพ่อมา
เอ้าสวัสดีทุกคน
ชิบหายแล้วโอ้ยอยู่นี่กันหมดเลย
จะไปแล้วจะไม่อยู่แล้ว เออจะรอดจะรอด
โอ้ยโดนตี คิวโดนตีแล้ว
แป๊บนึงพี่นะน้องเปิดหลุมให้
ประตูเปิดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วประตูประตูโรงเรียน
โรงเรียนเปิดตรงนี้ยังไม่เปิด
ประตูไอโรงเรียนโรงเรียน หลุมแงะหลุมแงะหลุมแงะ
โอเคกำลังไปหลุมกำลังไปหลุม
ที่ใด
มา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 
กำลังไปกำลังไปไปด้วยกันไปด้วยไกลมาบอกคนหนึ่งมาบอกคนหนึ่ง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
บอกคนหนึ่งคาร์บอยดึงลงไปที
ตรงไหน
คาร์บอยข้างหลังข้างหลังเว้ยข้างหลัง อยู่กูอยู่ข้างหลังว่ากูไปกัน
<laughs>
ล้างไหนอ่ะ
ก็บอกว่าอยู่ข้างหลังเดินหนีนั่นไงโดนแล้วส่งทำหน้า
เด็กหลอดโดนแล้ว
เด็กหลอดเมื่อกี้ฮุกได้มีฮุกฮุกแล้วเดินหนี อุ้ยอุ้ยมันเทมันเทพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ประตูประตูประตู
มีคนโดนยิง
เดินรถไปไหนอ่ะไปแรกโอเค
พี่ เขาไม่เอาอะ
เขาสตัดผมนี่ไงล่ะทุกคน
อุ้ยอีแม่
ว้าวเขาอ้อมเขาอ้อมรันก็
โดนแล้วโดนแล้ว
ว้าวผมไปก็ได้ครับผมขอโทษ
รันออกเถอะ
โดนด้วย
ออกแล้ว
เพื่อมนุษยชาติ
ลาก่อนเด็กรถ
ไอ้ เบิร์ด
ลาก่อนไอ้หลอด
บาย
เฮ้ยกูต้องปล่อยเจ้าไว้นั่นนะ
ตอนแรกหนูนึกว่าเขามาด้านหน้าหนูก็ส่องเลยด้านหน้าไหนเมื่อกี้
ลาก่อนลาก่อน
หมายถึงใคร
ฮันเตอร์ แล้วก็พี่ขี้คิวหนูก็แบบอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังเองเลยอ่ะแล้วเองวิ่งหนีพี่อีกทีนึงอ่ะ
อยู่ไหนวะ
แล้วอีกาก็ตามตูดพี่อีกทีนึงอ่ะ
มีคนสละชีพ
แล้วไอ้เด็กหลอดก็แบบมันควงนะแต่มันควงแล้วเดินหนีพี่มันเดินไปหารัน
เอาเดินตามน้องมาพี่บอกอ่ยู่ไหน
ใช
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ